สีสันศิลป์ถิ่นลำพูน Lamphun Light and Craft ชวนสัมผัสเสน่ห์แสงแห่งวัฒนธรรม ผ่านศิลป์ร่วมสมัยเชื่อมโยงอดีตสู่ปัจจุบันระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ ณ ศาลากลางจังหวัดลำพูน หลังเก่า และถนนวังซ้ายจังหวัดลำพูน ช่วงค่ำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานหน้าพิพิธภัณฑ์ชุมชนเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองลำพูน นายปิยพงษ์ชูวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงาน สีสันศิลป์ถิ่นลำพูน โดยมีนายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและนายประภัสสร ภู่เจริญนายกเทศมนตรีเมืองลำพูนร่วมแถลงข่าว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดลำพูนจัดงานดังกล่าวเพื่อยกระดับเทศกาลท่องเที่ยวฤดูหนาวประจำปี สู่กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ มุ่งเน้นการกระจายตัวการเดินทางจากเมืองหลักสู่เมืองน่าเที่ยว คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า สามหมื่น คน และก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในพื้นที่ไม่น้อยกว่า สามสิบ ล้านบาท นายปิยพงษ์ชูวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่าจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยนครหริภุญชัย สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นทุนสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จังหวัดได้เร่งยกระดับโครงสร้างพื้นฐานและการบริการ เพื่อรองรับการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่น และในปีนี้ถือเป็นปีแรกขององค์การยกระดับเทศกาลท่องเที่ยวฤดูหนาวเมืองลำพูน ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อสร้างความประทับใจและแรงบันดาลใจให้แก่นักท่องเที่ยว และนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างยั่งยืน ด้านนายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าททท.ดำเนินการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้เสน่ห์ไทยภายใต้แนวคิด ห้า Must Do in Thailand มุ่งเน้นการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วม เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงและเชื่อมโยงกับชุมชนท้องถิ่นโดยได้คัดเลือกชุมชนบ้านทีจังหวัดลำพูนซึ่งมีอัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรมโดดเด่น รวมถึงชุมชนแม่ทาและชุมชนพระบาทห้วยต้มมาร่วมจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในงาน เพื่อเพิ่มมูลค่าซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมและกระจายรายได้สู่ชุมชน ขณะที่นายประภัสสร ผู้เจริญนายกเทศมนตรีเมืองลำพูนกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองลำพูน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและภาคประชาชนในการเนรมิตพื้นที่ศาลากลางหลังเก่าและถนนวังซ้าย ซึ่งเป็นถนนสายวัฒนธรรมและพื้นที่เมืองเก่า ให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ยามค่ำคืน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมของชาวลำพูน สำหรับงาน สีสันศิลป์ถิ่นลำพูน จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โดยจัดกิจกรรมในรูปแบบการเดินชมงาน หรือ Walking Tour จำนวน สิบ จุดบนถนนวังซ้ายประกอบด้วยการจัดแสดงแสงและศิลปะด้วยเทคนิค Art Installation Light Up Projection Mapping และสื่อผสมสมัยใหม่ถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของเมืองลำพูนจากอดีตสู่ปัจจุบัน นอกจากนี้ภายในงานศิลปวัฒนธรรม การสาธิตวิถีชุมชน การแสดงดนตรีจากศิลปินและวงดนตรีท้องถิ่น การออกร้านจำหน่ายสินค้าชุมชนอาหารพื้นถิ่นและฟู้ดทรัค ทั้งนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมงานได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และสามารถจอดรถได้ที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแจ่มฟ้า ช้อปปิ้งมอลล์แอร์และลานจอดรถบริเวณเจดีย์เก่าวัดชัยชนะ โดยมีบริการรถรับส่งอำนวยความสะดวกทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา
เป็นจังหวัด